หุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นบวก สามสิบเก้า จุดนะฮะสูงสุดระหว่างวันขึ้น สี่สิบเอ็ด จุด และนี่คือจุดที่ปิดอย่างไม่เป็นทางการ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ จุด มูลค่าการซื้อขายสุดคึกคักจริงๆ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านนะครับเกิดการแซวกันในวงการตลาดทุนขึ้นมาครับวันนี้เหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดหมายความว่าขาดทุนน้อยลงนะฮะเพราะว่าดัชนีที่เคยขึ้นไปสูงสุดก่อนหน้านี้ก็ยังคงมีจุดแห่งความผันผวนโดยเฉพาะหุ้นที่คิดว่าจะได้อานิสงส์จากการที่กองทุนวายุภักษ์นั้นจะเข้าไปลงทุนนั่นเองครับอาการแบบนี้ก็เลยทำให้มีการพูดถึงตั้งแต่ตอนช่วงที่การซื้อขายครึ่งวันนั้นดัชนีหุ้นไทยขึ้นไปบวกสูงสุดระหว่างวันในช่วงครึ่งวันถึงกว่า สามสิบ จุด แล้วก็ปิดตลาดครึ่งวันบวกไปถึง ยี่สิบแปด จุดนะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าค่าเงินบาทก็ไหลเข้าสู่ตลาดไทยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าสัญญาณที่ต้องจับตาให้ดีๆก็คือว่าก่อนหน้านี้สองวันทำการต่างชาตินั้นขายสุทธิเหมือนกันนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับกระแสข่าวของกองทุนวายุภักษ์ที่จะมีการเปิดในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ตลาดหุ้นไทยก็เลยดูจะได้ปัจจัยบวกเฉพาะภายในประเทศเป็นหลักนะครับนอกจากนี้แล้วความสามารถนะครับในการที่จะตั้งคณะรัฐมนตรีได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับรวมไปถึงการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาและก็อยากจะเห็นการประชุมนัดแรกเกิดขึ้น สิบเจ็ด กันยายนนะครับทีนี้ในเรื่องการขับเคลื่อนดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะฮะซึ่งวันนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ให้สัมภาษณ์หนักแน่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายึดกรอบเวลาเดิมนะฮะจะปิดรับลงทะเบียนกลุ่มสมาร์ทโฟน สิบห้า กันยายน แล้วก็จะเปิดลงทะเบียนสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนต่อทันทีในวันรุ่งขึ้นก็คือ สิบหก กันยายน แล้วก็ยาวไปถึง สิบหก ตุลาคมนะครับและน่าจะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดในโครงการซึ่งบางส่วนนะฮะฟังดีๆจะแจกเป็นเงินสดนะครับและบางส่วนจะยังคงเป็นเดินหน้าแบบดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะให้กลุ่มเปราะบางในเดือนกันยายนนี้เพื่อที่จะให้ตัวเงินเนี่ยนะครับไปถึงประชาชนและเศรษฐกิจโดยเร็วที่สุดนอกจากนี้นักลงทุนก็ยังมีมุมมองเชิงบวกนะครับว่าทำไปทำมาธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นน่าจะลดดอกเบี้ยลงมาได้แล้วเพราะว่าเงินเฟ้อวันนี้ที่ประกาศออกมาปรากฏว่าต่ำสุดในรอบสี่เดือนเช่นเดียวกันนะครับ